เนื่องจากผู้ป่วยเบาหวานนะครับจะได้รับวัคซีนโควิด -19 เป็นกลุ่มแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนปัจจุบันเนี่ยภาวะภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็จะลดต่ำลงได้นะครับจะเป็นการดีที่ถ้าเราได้วัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับเป็นช่วงที่ระดับภูมิคุ้มกันเราเริ่มลดลงนะครับกระตุ้นด้วยวัคซีนโควิด -19 เนี่ยต่างชนิดกับช่วงแรกนะครับก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 ได้มากขึ้น ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลมากพอนะครับว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจะมีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ได้มากกว่าคนทั่วไป แต่ที่เราทราบชัดเจนก็คือคนที่เป็นเบาหวานแล้วนะครับติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ต้องนอนโรงพยาบาลนานขึ้นนะครับโอกาสเสียชีวิตที่มากขึ้นมีโอกาสต้องใส่เครื่องช่วยหายใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการกระตุ้นเข็มวัคซีนเข็มที่3นะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วยเบาหวานที่มีโควิด -19 นะครับ ผู้ป่วยเบาหวานนะครับที่มีภาวะในช่วงโรคระบาดโควิด -19 นะครับก็จำเป็นจะต้องควบคุมน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเนื่องจากระดับน้ำตาลที่คุมไม่ดีเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของการมีภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยในกลุ่มนี้ได้มากนะครับนอกจากการดูแลเรื่องระดับน้ำตาลแล้วเนี่ยคนไข้ก็จะต้องเตรียมยาให้พร้อมเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคนไข้อาจจะออกนอกบ้านนะครับไปโรงพยาบาลอาจจะไม่สะดวกมีความเสี่ยงในการติดเชื้อมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมยาให้เพียงพอในช่วงโรคระบาดก็จะมีความสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามีวิทยาการที่ก้าวหน้ามากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพทย์ทางไกล telemedicine หรือว่าการติดต่อรับยาผ่านทางโทรศัพท์หรือผ่านช่องทางทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถที่ทำให้ผู้ป่วยได้รับยาต่อเนื่องได้เพียงพอมากขึ้นนะครับนอกจากการรับยาที่เพียงพอแล้วนะครับหรือว่าการที่เราจะมีการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วแต่ถ้าผู้ป่วยเนี่ยเกิดการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมดูสภาพร่างกายเราว่าอาการแบบไหนนะครับที่จะต้องรีบไปโรงพยาบาลเช่นมีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นมีไข้สูงไม่ลดลงนะครับหรือว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงทางสติเช่นซึมลงหรือว่ามีอาการสับสนนะครับอาการแบบนี้เนี่ยคนไข้อาจจะต้องรีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนครับ